สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ Farang Fang Kong มาเดินเล่นจ้ะ มาหาผลไม้ว่ามันจะมีหยังบ่จ้ะ เพราะว่าหน้านี่เป็นหน้าผลไม้ป่าออกจ้ะ ผลไม้ป่ากำลังเริ่มออกเริ่มสุกจ้ะ มาเบิ่งนำกันว่า Farang Fang Kong สิได้หมากหยังบ่มื้อนี้ อากาศดีก็ออกมาย่างมาเบิ่ง
วันนี้แม่น้ำแซน
ไอ้ป่าเบิ่งธรรมชาติจ้ะ จักหน่อยหน้าหนาวเฮาก็จะบ่ได้ออกมาเดินเล่นเดินหยังจั่งซี้จ้ะ เบิ่งคลองน้ำจ้ะ
บัวนี่เนาะ ใบบัวนี่เนาะ
คือใบอันอิหยังบ้านเฮา ใบหอกเหบอิหยัง เออ มีใบบัว มีอิหยัง บรรยากาศดี ธรรมชาติดีดีจ้ะ มีปูมีปลาเต็มเลย แต่ว่ากล้องอาจจะเหลียวบ่เห็นเด้อจ้ะ มีปูมีปลา มีหยัง Farang Fang Kong เลยสิมาย่างเบิ่งหมากไม้ผลไม้ว่ามันสิมีหยังให้บ่ นี่ มาเบิ่งแม่น้ำ
เปิดใต้น้ำ
เด้ เห็นมันมีปลาอยู่บางอย่างนี่ บ่รู้ว่ามันไปไสละ มันเป็นคลองน้ำน้อยๆ แม่น้ำใหญ่อยู่ตรงไหน คือตรงออกไปอีกบ่ อันนี้มันซอยซื่อๆ เนาะ
แม่น้ำแสนมัน อันนี้มันแยกกัน
อันแยกเข้ามาซื่อๆ เป็นอันแม่น้ำแสน แยกเข้ามาย่างเล่นย่างริมน้ำแบบนี้ ข้างบนเป็นสะพาน สะพานข้ามไปฝั่งนั่น ข้ามไปเกาะ มันมีสะพานนั่นงามๆ อยู่ น้ำตกบักหลายๆ
สะพาน
จำบ่ได้จ้ะ Farang Fang Kong จำบ่ได้ ได้รอบจักกี่ปีบุมาน่ะพุ้น เป็ดลอยน้ำ มีเป็ดมีหยังเล่นน้ำ บ่ได้มานี่หลายปีละ
จอกแหนก็เต็มอยู่เนาะ
จอกแหน เป็ด
น้ำบ่เลิกนี่หว่าอยู่นี่
อย่าว่าเด้อ
อันนี้เขาเหลียวเห็นพื้นอยู่เนาะ
บรรยากาศดีคัก มีจอกมีแหนพุ้นน่ะ ปลาลอยน้ำดวงดวงอยู่พุ้น เห็นแล้วก็คึดฮอดบรรยากาศบ้านเฮา แบบนี้ ย่างไปย่างมามาพ้อบักเดื่อเต็มเลยพุ่นอยู่น้ำพุ่น เดื่อฝรั่ง เต็มเลยสุกมาก็กินบ่ได้ดอกจ้ะเอาบ่ได้
นี่นี่นี่อยู่นี่
สุกมาก็เอาบ่ได้เบิ่งเขามาฟาดเล่นลนน้ำปักแต่พี่
อยู่ในหัวเลยเขา
ฟาดอยู่ถึงหัวพี่เต็มซากลากอยู่ เอาก็เอาบ่ได้ดอกนี่ถึงหัวนี่ งามันน้อยเนาะไป
ยาตกน้ำ
โอ้อันนี้ ต้นไม้พังต้นไม้โงยเลย
โอ้ยโรงงามเลยนี่
มันอยู่ริมคลองหลายมันก็โงยเนาะมัน
น้ำเซาะ
น้ำเซาะ
มันหากมันดิดบ่
ล่มจริงต้นบักใหญ่
โอ้ยมาเชือกหนึ่งไว้นะ ต้นมันน้อยๆนะ
เรือบรรทุกทราย
เออเรือบรรทุกทรายบ่เป็นหยัง บรรยากาศ เรือ ต้นไม้งามๆ หากไม้งามงาม หาดทรายงามขนาดเลย เห็นแบบนี้ก็ ถือว่าอัน ดีแล้วจ้ะสวยงามแล้วจ้ะ อยู่แถวอันเมืองนอกเมืองนาได้เบิ่งแบบนี้ก็ ถือว่าอัน งามหั่นนะเนาะถือว่างามถือว่าสวย บ่คือบ้านเฮาเด้อจ้ะบ้านเฮาเห็นอยู่เรื่อยก็ถือว่าธรรมดาแต่ว่า คนอยู่เมืองนอกเมืองนาได้เบิ่งได้เห็นแบบนี้ก็ถือว่า ดี เราพาลูกเรามาเล่นทรายพอมึง <laughs> คือทรายทะเลทรายหาดนี่แหละเนาะ
ก้อนหิน
เออเราพาเด้มีฮอดเปลือกหอย มีเปลือกหอย น่ะเราพาลูกเรามาเล่นก้มเบิ่งดูค่ะ มันมีหยัง
โอ้ยขี้หินนี่
ขี้หินมีอัน
ภาคเขาอยู่
ก้อนทราย มีก้อนทรายสันมีหอย บรรยากาศดีดี งามคักงามแน่ บรรยากาศดีชื่น สดชื่นดีอะนะเนาะเห็นจังซี่สดชื่นดีอากาศดีให้
เดี๋ยว
ย่างมาไกลเติบมาเห็นแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลป่า แอปเปิ้ลฟรีจ้ะ หลายแท้หลายว่า ดกเต็มต้นเลยนะจ้ะ มันเป็นเมืองไทยนี่ อุ้ย คักขนาด ผู้ใดอยากกินก็เก็บกินโลดจ้ะนี่นะ เต็มซากลากอยู่หลายแท้หลายว่า ต้นก็ต่ำๆ จ้ะ พุ้นน่ะ กำลังสิใหญ่ เต็มไปหมดเลย แม่นแอปเปิ้ลเบิด แอปเปิ้ลป่า แอปเปิ้ลฟรีจ้ะ ไผอยากก็เก็บเอา เก็บกิน บ่มีไผว่า ผลไม้เยอะแยะจ้ะ มีทุกอย่าง หน้าแอปเปิ้ล หน้าพุ้นกำลังออกจ้ะ พุ้น หลายแท้หลายว่าพุ้น สะออน สะออนแต่ของป่านี่ล่ะจ้ะ หลวงหลาย ทางอยู่ทางกิน บรรยากาศ ย่างก็บ่สุดจักเทื่อดอกจ้ะ ก็เฮ็ดให้คนย่างเล่นย่างหยัง ย่างหาผลไม้ อันนี้อันพุ้นดิบจ้ะ ซากลากอยู่ยังบ่สุกอีกแล้ว ไม้มาป่านี่ก็บ่ทันได้สุกจ้ะ อันนี้ป่าใหม่ของมื้อนั้นจ้ะ หลายแท้หลายว่าพุ้นน่ะ ป๊าด ซากลากอยู่ สะออนเด้ บ่สุกจ้ะ ป่านี่ก็ยังบ่สุก แบล็คเบอร์รี่กำลังออกดอกเต็มเลย แบล็คเบอร์รี่ออกดอกเต็ม ใส่ต้นนี้สุกหวะ มันเอาบ่ได้ มันอันนั้น มันอยู่ริมน้ำ มันสิตก ต้นนี้สุกแล้ว แต่ว่าเอาบ่ได้
มันอยู่เทิงพุ้น
อย่าไปใกล้ อย่าไปใกล้ มันสิตก ต้นนี้สุก <laughs> ต้นนี้สุกแต่เอาบ่ได้ มา มา ไป มันสิตกน้ำ มันอยู่ริมน้ำ บ่เอาจ้ะต้นนี้ ไป ไปเบิ่งข้างหน้า บ่อึด หลายแท้หลายว่าย่างมาน่ะ
โอ้ หลายต้นขนาดเลย
โอ้ มีเห็ดบ่น้อ มีเห็ดบ่น้อ
ให้รถมันมาแล่นจังได๋
บ่แน่เด้ ย่างไปย่างมาพ้อเห็ดจ้ะ
เห็ดวะ
เห็ด เห็ด <laughs> คุณประกรณ์ว่าเห็ดวะ ผู้ใดเว้าเรื่องเห็ด มื้อหน้า Farang Fang Kong สิพาไปเห็นจอบเบิ่งเห็ดเด้อจ้ะเด้อ เห็นหลายประเทศได้ละ เขาลงเฟซมาหลายประเทศละที่อันเห็ดออก Farang Fang Kong ได้เวลา รอให้มันนั่น มื้อแดดดีก่อนจ้ะช่วงนี้มันแดดแดดบดบด บ่อยากเข้าป่าปานใดเดี๋ยว มื้อใดแดดเต็มมื้อ Farang Fang Kong สิพาเข้าป่าให้เบิ่งไปหาเอาเห็ด เบิ่งต้นนี้
ได้
ย่างไปย่างมามาเจอลูกพุนสุกจ้ะต้นนี้ เอามาซิมเบิ่งดู ก็จะเอาระวังตกน้ำ ทำสุกหลายๆทั้งล่างคนก็ดึงเอาเบิดแล้วจ้ะเหลือแต่อยู่ข้างบน
เอาให้กัน
คนเอาเบิดละ ลูกสุกๆนะคนมาเอาเบิดเลย เหลือแต่ที่เขาเอาบ่ได้จ้ะ
โอ้แสดงว่าคนเอาหลาย
ใส่มาเบิ่งดิมาทางนี้ เดี๋ยว
<laughs>
นี่ไงได้หลายลูกอยู่
สุกละ โอ้เขาก็ว่าเอาหลายคือกัน
ลูกคูณสุก ใส่มาซีเบิ่งดู
เออ
มันสิเป็นแบบใด เอาบอกแล้ว เห็นบ่ <laughs> สุกละซีเบิ่งดู หวานหวาน หวานอมเปรี้ยวแซ่บแซ่บคุณประกอบ แซ่บ แซ่บพอมึง
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
หน่วยใหญ่หน่วยน้อย
แซ่บอยู่เนาะ
อืม
พอดีกิน พอดีกินแค่
จิ้มเกลือพอดี
ไปจิ้มเกลือกับพอดีนี่ผู้มัก หวานอมเปรี้ยวนะ
เออ โอ้แสดงว่าคนมาเอาหลายเลย
คนเอาเบิดละต้นนี่
อืมมันสุกเลยมันหมู
รสบ่เบิ่งรสนะ รสก็หลายๆ มาขี่จักรยานเล่น
เอาเลยอยู่สิ
ใส่กระเป๋าไว้ ใส่กระเป๋าเสื้อไว้ เนื่องจ้ะย่างไปย่างมามาเห็นอีหยังนี่แปลกประหลาด
ไม่เห็นดอกไม้แปลกๆ
เป็นหมากแบบนี้เต็มเลย
แต่ก็ว่าเป็นดอก
แตกออกมาเป็นดอกงามๆเบิง นี่ นี่ แตกออกมาจะเป็นดอกแบบนี้ นี่ เต็มเลยสีงามๆเบิง ดอกก็งาม ออกมาเต็มเลยเบิงเนี่ย นี่ นี่หมากเพิ่น นี่เป็นหมากแบบนี้ แตกออกมาก็จะเป็นดอกแบบนี้ นี่ งามขนาดเลย หลายพร้อมพู้นน่ะ นี่
เกสรมัน
เออ นี่ แต่หางยังบ่ตอบ่แตกเนาะ โอ้ อันนี้เกาลัดหรือแฝดเกาลัดไงใช่ไงวะ น่าจะเป็นแฝดเกาลัด
ต้นมันน่ะ
นั่นล่ะแฝดเกาลัดคันใหญ่แบบนี้แม่นบ่
เออ
นี่ลูกมันเต็มอยู่นี่ ตักแต่นี่ ดอกไม้งาม ดอกไม้สวยงาม
เกสรมันก็ยังบ่ออกซั่นเนาะ
งามๆ ป่าผักบุ้งจ้ะ ใหญ่เบิดละเป็นป่าผักบุ้งเบิดเป็นแถวไปเบิดเลยมีแต่ป่าผักบุ้งฝรั่ง แต่ว่าเป็นต้นใหญ่เบิดละจ้ะท่วมหัวเบิดละ เครื่องออกกำลังกายจะมีอยู่ทุกจุดเครื่องออกกำลังกาย หลายๆมีเครื่องออกกำลังกายไว้ทุกจุดไว้ให้คนออกกำลังกายบรรยากาศดีคัก ริมแม่น้ำแซนจ้ะ คุณประกรณ์เรามักออกกำลังกายอยู่บ้านเราก็เครื่องออกกำลังกายหลายแท้หลายว่าเราออกมื้อละอันชั่วโมง เราเห็นเครื่องออกกำลังกายเรามักหลาย จ้ะ บรรยากาศ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาสะอ่อนหมักแอปเปิลต้นนี้ซอยกันเนี่ย ย่างมัดตกใจเบิดมันหลายแอปเปิลต้นนี้ปัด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  ท่านได้สุกเด้อจ้าท่านได้สุก ของฟรีจ้าของฟรีพุ่นน่ะ
สิได้มายามใด
โลนก็เต็ม ป๊าดแต่ว่าต้นนี้มันไกลบ้าน Farang Fang Kong จ้ะ สุกนี่คือสิมาบ่ทันดอกนี่แถวนี้ ป๊าดติโทปฏิทัง
แต่มันพอคือพอได้ไปส่วนพอดีนี่
อันนี้ฮอดจะบ่ทันได้พอซั่วซ้ำ
บ่อันนี้มันน้อยโพด
เอาก็บ่ได้จ้ะมาเห็นซื่อๆเอาบ่ได้เด้อ
เต็มทุกงาเลย
ป๊าด
เต็มทุกงาเลย
สะอ่อนน้ำกันแน่จ้ะมันหลาย ดกแท้ดกว่าของฟรีเด้อจ้ะของฟรี ใครอยากได้ก็มาเอาจ้ะ หลายอุบาทหลายอุเบือปานนี้
อีกจัก2 อาทิตย์ได้บ่
บ่2 อาทิตย์ก็สิเฮิมซื่อๆนี่ล่ะ
พอดีส่วน
พอดีสวดซื่อ
เจ้าว่าเบิ่งงาน ออกมา
ๆพุ่นน่ะ ปฏิโท อยู่ตาข้างนอกนี่ซากลากอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าข้างในบ่แน่ใจว่าเห็นหลายบ่
ห้องทายว่าน่ะ
แต่ว่าอยู่ข้างนอกนี่ บ่อยากพากพุ่นน่ะ
เต็มทุกงา
เต็มทุกงาบ่มีงาใดสิบ่เต็ม พุ่นน่ะ
อันนี้ต้นตำเนี่ย
ต้นก็ต่ำๆหนึ่งยางมาซากลากอยู่ตกใจเบิด ย่างลีอันแวะโค้งมาพอดีเต็มซากลากอยู่พุ่นน่ะ อหย่างว่าหลายปานนั้น ของสาธารณะเด้อจ้ะ กินได้ ไผย่างไผย่างมากินได้เบิด บ่มีไผหวงเด้อจ้ะ ไผอยากได้ก็เอาโลดหลายปานนี้บ่มีไผหวงดอก ป้าต้นนั่นก็ได้พุ่น
แต่ตัวนี้มันสูงมันอยู่ดี
ต้นนั่นจากสูงแน่ต้นนี้ต่ำ พุ่นน่ะ ต้นแอปเปิลทั้งนั้นจ้ะ ว่าเป็นต้นบักม่วงบ้านเฮาเด้อจ้ะมีทั่วทีป อยู่แก่ใดมุมใดก็มีบักแอปเปิล ปานกกบักม่วงบ้านเฮาคือกกบักม่วงบ้านเฮาล่ะจ้ะมีอยู่ทั่วทีป แต่บ้านเมืองเขาสิเป็นต้นบักแอปเปิล เลือกเอาสิเอาแบบแซ่บแบบบ่แซ่บมีให้เลือกเบิดทุกแบบ อันนี้หมากวอลนัทจ้ะ วอลนัทยังบ่สุก หรือว่าหมากสมองนั่นน่ะจ้ะอันนี้ลูกวอลนัทจ้ะ
พี่อยู่แก่เนี่ย
ยังบ่สุกเต็มอยู่
ต้นมันขึ้นไปสูง
พุ่น ต้นสูงใหญ่เวลามันหล่นมันแก่แล้วมันหล่นลงมากะมาเก็บไปกิน
เป็นเม็ดมันเอาเม็ดมัน
นี่ อันนี้ลูกวอลนัทจ้า
มันสูงทางไม่เห็น
เต็มต้นคือกันพุ่น มีทุกผลไม้จ้ะ บ่อึดอยู่อึดกินอยู่เมืองนอกเมืองนาเรื่องผลไม้ฟรีนี่จ้ะ
โอ้ยแดดชอบ
หมากเชอรี่จ้าบาทนี่ เนี่ย เต็มซากลากอยู่บาทนี้หมากเชอรี่ พุ่น พุ่น แม่นหมดจ้ะ สุกแน่บ่สุกแน่ทั้งเทิงพุ่น สีแดงสีส้มแม่นหมดจ้ะสารพัดหมาก อันนี้เป็นเชอรี่บาทนี้ ว่าแต่อยากหมากหยังจ้ะผลไม้ฟรี อยู่ข้างล่างคนก็จะเอาแน่ละจ้ะเพราะว่ามันนั่น มันอยู่ต่ำคนมายื้อเอาเบิดละเหลือแต่อยู่สูงๆ โอ้เชอรี่จ้ะเชอรี่ เชอรี่ปลาลูกจะบ่ใหญ่ปานใด ลูกก็จะน้อย ขึ้นไปมันจะถือรถเขา เอาหยังอ่ะคนมา มา เด้ <laughs> เชอรี่นี่
มันอยู่เทิงพุ่นคนละงาน
นี่ นี่จ้าเชอรี่ป่าลูกบักใหญ่สีแดง ไปยัง
มันคนละงาน
เออ มันคนละพันเด้พันงาน้อยงาใหญ่ งามงามค่ะ ขอบคุณค่ะ